สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะกลับมาอยู่ในช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีกันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาอยู่ในคลิปโจทย์น่าสนใจนะคะ จะเป็นข้อที่สองแล้ว มาดูที่โจทย์กันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนนะคะ ก็คือเขาให้เราหาค่าของจำนวนดังนี้เลยนะคะ สังเกตว่าถ้าเราคิดตรงๆเนี่ย มันก็จะแบบยากมากเลยเนาะ เพราะว่าเศษส่วนมันเยอะมาก เราถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ก็คือมันจะมีเอ่อตัวที่เหมือนกันอยู่นะคะ ก็ตรงนี้เลย ตัวแรกนะคะจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วน สามร้อยสิบห้า นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ อ่า เหมือนกันกับตรงนี้นะคะ จะมีสามตัวที่เหมือนกัน ต่อไปตัวต่อไปนะคะ ห้าร้อยสิบเจ็ด ส่วน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แบบนี้ แล้วก็เป็น สามร้อยสิบเก้า ส่วน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะให้เรามองภาพง่ายๆเนี่ย ก็คือเราจะเขียนแทนค่าเป็นตัวแปรเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ กำหนดไปเลยว่ามันจะเป็น A อันแรกเป็น A นะคะ อันที่สองเป็น B อันที่สามเป็น C ต่อไปเราก็จะมาดูนะคะ ก็คือ พอเรากำหนดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาแทนค่านะคะ แต่ละเลขลงไปเลย ก็จะได้เป็นอันแรกนะคะ จะเป็น A คูณกับข้างในเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ B นะคะ B ลบ C แทนค่าตัวแปรนี้นะคะ ไปทุกวงเล็บเลย ทุกเศษส่วนเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราแทนค่าแบบนี้ได้หมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการคูณแจกแจงเข้าไปเลยนะคะ กระจายเข้าไปเลยในวงเล็บ เลขแรกเนี่ยมันก็จะเป็นกระจาย A เข้าไป A ตรงนี้ก็จะเป็น C นะคะ อ่า แบบนี้เลย กระจายทุกวงเล็บนะคะ เราก็จะได้เป็น A B A คูณกับ B นะคะ เราขอเขียนเป็น A B ติดกันเลยเนาะ เป็นแสดงถึงการคูณนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นลบกับ A C บวก B C แล้วก็ลบกับ B A จากนั้นบวกกับ C A ลบกับ เอ่อ C B นะคะ แบบนี้เลย เราสังเกตนะคะว่ามันจะมีตัวที่แบบสามารถตัดกันได้เนาะ ก็คืออันแรกจะเป็นอันนี้เลยนะคะ อุ้ย A B กับ B A นะคะ มันก็คือ A คูณ B เนี่ยกับ B คูณ A ซึ่งสองจำนวนนี้นะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากันนั่นเอง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ A C กับ C A แบบนี้ กับอีกอันนึงจะเป็น เอ่อ บี ซี กับ ซี บี นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราสังเกตเครื่องหมายข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไฮไลท์ให้ออกมานิดนึงเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวก แบบนี้ นี่นะคะทุกคนเหมือนเราถ้าเราดูที่เออเป็น แบบว่า จับคู่กันนะคะ เหมือนดูที่สีส้มตรงนี้เนี่ย อันแรกนะคะ เอ บี เนี่ยเลขข้างหน้าตัวข้างหน้าจะเป็นบวกนะคะ จะเป็นค่าบวกนั่นเอง ลบกับ บี เอ สองตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากัน หักล้างกันนะคะ ก็จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ อ่า อันแรกจะเป็นศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราเขียนตามสีเลย ต่อไปจะ บวกกับอีกตัวหนึ่งนะคะ ลบ เอ ซี บวก ซี เอ มีค่าเท่ากันเหมือนกันนะคะ แต่แค่เครื่องหมายข้างหน้าเนี่ยต่างกัน แล้วก็จะเป็นบวกกับลบนั่นเองเนาะ แสดงว่าเราก็จะหักล้างกันได้ เหลือศูนย์เหมือนกันค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เหมือนกันเลย บวก บี ซี ลบ ซี บี เท่ากับศูนย์ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ เราก็จะตอบศูนย์นั่นเองเนาะ ข้อนี้ก็คือวิธีการเนี่ย เราจะต้องมองเลขให้ออกนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแทนเป็นตัวแปรตัวแปรนะคะ จับเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็แทนเป็นตัวแปรแบบนี้ เพื่อให้เรามองเลขได้ง่ายขึ้นเนาะ ไม่สับสนกับตัวเลขที่เขาให้มานะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย